สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนนะครับ มาช้าหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเน็ตพังนะฮะ ก็พอใช้ได้ก็รีบมาอัดให้ทุกคนที่รอคอยกันหรือเปล่านะฮะ ได้ดูกันเลยทีเดียวนะครับอาทิตย์นี้ก็หลักๆเราจะมาพูดถึงวาเลซ่ากันนะครับ ไปดูกันครับคู่มือของวาเลซ่านะครับ อ้าว เดี๋ยวกูเข้าคลังทำไมนะฮะ เป็นลางเป็นลาง นะครับวาเนซ่าเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเซเว่นไนนะครับ เป็นเซเว่นไนตัวที่ 8 นั่นเองนะครับ เอาเข้าใจกันง่ายๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาพร้อมการ awake เลยทีเดียว เธอมาพร้อมการ awake นะครับ ก็หินน่าจะ 500 เหมือนกันนะครับ มาพูดถึง skill ของเธอก่อนแล้วกันนะครับ ดูที่ระดับ awake 50 เลยนะครับ50บวก10 นะครับ passive เนี่ยกัน4 turn นะครับทำให้เราไม่ต้องใส่แหวน turn นะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับมากกว่า HP เหลือ 1 นะครับ ก็เลือดเหลือ 1 ได้ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยต้านทานสถานะผิดปกติ 50%ทำให้ติดสถานะยากขึ้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ประโยชน์ข้อสุดท้ายเนี่ยจะได้ใช้ตอน late game นั่นเองนะครับ เพราะต้นเกมเนี่ยส่วนมากก็ใส่ spike กันนะครับ skill ล่านะครับ สร้างความเสียหายทางเวท 100% 3 เป้า 2 ครั้งเท่ากับ 200%แล้วก็ 30%ต่อ HP เป้าหมายด้วยนะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะ มีทุกตัวเลยนะ หลังๆมานะครับ แล้วก็ลด buff 3 ครั้งนะครับ เล่นเป็นลด buff นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill ปลุกพลัง skill นี้จะเปลี่ยนเป็นพายุทรายละอุรุนแรงนะครับ ไปดู skill พายุทรายละอุรุนแรงนะครับ สร้างความเสียหายทางเวท 170% 3 เป้า 2 ครั้งนะครับ โอ้ก็จะกลายเป็น 340%เลยนะฮะ แล้วก็ 30% ของ HP สูงสุดเป้าหมาย แล้วก็ขจัด buff นะครับ เป็นคล้ายๆออลลี่เลยเนาะนะครับ ที่ใช้ skill บนแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แต่นี้ต่างกันตรงใช้ skill awake แล้วกลายเป็นพายุทรายนี่เองนะครับ ก็เป็นลบ buff นะครับ กลายเป็นลบ buff จากที่ skill แรกเนี่ยเป็นกินครั้งนะครับ skill 2กลายเป็นลบ buff แล้วก็แรงขึ้นเยอะนะครับ แต่ข้อเสียก็ 3 เป้านะฮะ skill บน 90%ครับ ของพลังโจมตีเวทนะครับ ให้แก่ศัตรูทั้งหมดจำนวน 2 ครั้งไม่สนการป้องกันนะครับเท่ากับ110 180% AOE นั่นเองนะครับเร่ง turn 2 turn นะครับ เมื่อใช้ skill ปลุกพลังจะถูกเปลี่ยนเป็น skill คลื่นทรายถล่มรุนแรง ก็คือใช้ skill awake ปั๊บ skill เปลี่ยนหมดนั่นเอง เข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ก็กลายเป็น 120% 2ครั้งเท่ากับ 240%นั่นเองนะครับ ทะลุ def ทะลุ buff นะครับ แล้วก็เร่ง 3 turn นะครับก็ใช้ได้แล้วเนี่ย นะครับ ก็เรียกว่ามี skill เร่ง turn 1 turn 1 skill แล้วก็ skill กินครั้ง1 skill นะครับ แล้วก็ถ้า awake ก็จะกลายเป็น skill เร่ง turn ที่เป็นเร่งขาด3 turn นะครับ แล้วก็เป็น skill กินลบ buff นะครับ นั่นเองนะครับ skill awake ครับ heal 100%นะครับ แล้วก็ต้านทานความเสียหายใหม่4 turn นะครับ reset skill ปลุกพลังที่ถูกใช้ให้อัศวินในทีมทั้งหมดยกเว้นตัวเองนะครับ ก็ skill awake ทั้งหลายเนี่ยก็ถูก reset ด้วยนะครับ ทั้งทีมเลยนะครับ แต่ตัวเองไม่รีนะฮะ ไม่งั้นรี infinity นะฮะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเติมแถบปลุกพลังให้อัศวินในทีมทั้งหมดอย่างมากนะครับ โอ้ทำให้เขาเรียกว่ารีไม่พอนะครับทำให้มีโอกาสที่จะได้ใช้เร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ล้างสถานะให้กับทั้งทีมนั่นเองนะฮะขจัด debuff นะครับ ไปดูของรักครับเขาว่าเด็ดนะฮะ อัตราคีเพิ่ม 20% นะครับพลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีเวท 20% นะครับ แล้วก็ skill awake skill ไม่ใช่ skill อันสุดท้าย 50 นะครับ ความเสียหาย1ครั้งที่ตัวเองได้รับจะไม่เกิน 20% ของ HP สูงสุดนะครับ ก็จะเป็นเกราะเลือดนั่นเองนะครับ ผมว่า ของที่ใส่เนี่ยว่ากันที่ของที่ใส่ก่อนเลย แหวนเนี่ยใช้เป็นแหวนกันครั้งนะครับ แล้วก็อีกอันนึง จะเล่นเป็นสถานะจะเล่นเป็นหลบตามฮิตตอนนี้ก็ได้นะครับ ที่ฮิตกันก็จะใส่เป็นหลบบ้างอะไรสถานะบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับ ลด turn นี้ไม่น่าจะโอเค เพราะว่าเราจะน่าจะใส่เป็นเกาะ2เลือด2 speed นั่นเองนะครับ gem นะครับ ด้วยความที่ว่าไม่มี crit damage นะไม่มี การันตี crit skill นะครับ ดังนั้นเนี่ยใส่ crit damage ไม่น่าจะคุ้มนะครับ อาจจะใส่เป็น damage ได้นะครับ ใส่เป็น damage ยืนพื้นก็ถ้ามี gem speed ก็ใส่ gem speed เพราะมัน speed 33นะฮะเล่นเป็นตัวเปิดยังได้เลยนะครับ แต่ตัวเปิดเล่นเป็นแฝดน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันตีเบิ้ลนะครับ เป็น gem ก็ถ้าเล่น crit damage เล่นเป็น damage ดีกว่า หรือจะเล่นเป็นอัตรา crit แล้วก็ crit damage ก็ได้นะครับ แล้วก็ gem speed ยืนพื้นแน่ๆ1เม็ดนะครับ ประมาณนี้นะฮะเล่นเป็น damage damage ไปนะครับ ถ้าเล่น crit ก็อาจจะเล่นคู่ crit damage หรืออาจจะเป็นเล่นเป็นอัตรา crit เฉยๆแล้วก็เล่นเป็น damage ก็ได้เม็ดหนึ่งนะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะจุดอ่อนถ้าจะใส่ ก็ใส่ได้นะ ใส่ได้นะฮะอาจจะเล่นเป็น damage จุดอ่อนแล้วก็ gem speed อะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าไม่มี gem speed จริงก็ใส่เป็นอัตรา crit เข้าไปเม็ดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะถ้าใส่ crit damage โดดๆก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอัตรา crit ติดตัวมันไม่มีนะครับ มันจะมีแค่จาก passive player เท่านั้นเองนะครับ skill มันไม่มีอัตรา crit นั่นเองนะครับ ต้องรอทำของก่อนนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือวาเนสซ่านะครับ ไปดู skill ของเธอกันซะหน่อยนะฮะ โชะหนึ่งทีนะครับ เอ้ย
Feel the hot storm.
อุ้ย มาแบบทอร์นาโด สวยอยู่นะครับ skill ตามสไตล์นะครับ skill X ครับ
Witness the infinite cycle of time.
เอื้อ นะครับ นี่ก็คือวาเนซ่านะครับ มาพร้อมกับ costume ใหม่ด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันนะครับ
Time may change.
costume นะครับ เป็น costume ระดับ
Time may change,
ธรรมดานะครับ
but I
ก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ หรือจะรอคอร์สใหม่ที่แบบเป็นคอร์สที่ระดับสูงกว่านี้ก็ได้นะ แต่ผมซื้อไปก่อนเพราะน่ารักจบนะฮะ
Time may change.
โอเคนะฮะใช้งานด้วยนะอัศวินยังไม่มีเลยนะครับ ต่อไปไปดูเรื่องของว่า arena ต้องรีบทำไหมนะครับ บนเนี่ยถ้าใส่นะครับ ก็ใส่แทนตำแหน่งของ ไอรีนนะครับเอามาทีมถึกอาจจะน้อยลงหรือยังไงนะครับ หรืออาจจะใช้งานได้ดีกว่าไม่แน่ใจ เพราะว่า speed มันดีกว่าครับ การตั้งแบบนี้ทำให้ตั้งหัวคิดเป็นหัวป้องกันนะครับ เวลาเจอทีม speed ที่ไม่ได้ใส่ไอรีนใส่คิดเงี้ยมันก็จะไม่เสียเปรียบนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ หรือบางคนนะครับ ก็ยังเล่นทีมเดิมยืนพื้นอยู่นะครับ เป็น spike คิดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนก็ใส่แทนสไปซ์นะครับเล่นแทนสไปซ์นะฮะ พูดผิดนะฮะเล่นแทนสไปซ์ไปเลยนะครับแล้วใช้มาโทบี้วัดใจเอานะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างของผมถ้าใส่เป็นทีมผมเนี่ยเล่นยังเล่นเป็นแทโอโวลัมโบราณกับโลโลอันนี้ก็ยังไต่ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะปรับเข้าอาจจะปรับแทนโลโลนั่นแหละเพื่อเพิ่ม ตัวเร่ง turn ค่าเร่ง turn โลโลกับวานิซ่ามันเท่ากันนะครับแต่แนะนำว่า ไม่ต้องรีบทำมากนะครับเพราะว่าไม่มีก็ยังพออยู่ได้ครับเพราะว่า rate เป็น rate แฝดเหมือนเดิมนะครับเปิดการ์ดได้ยากมากวาเนซ่าผมบอกเลยวิธีได้วาเนซ่ามีไงบ้างครับกิจกรรมนะครับก็ทำไปเลยครับ2อาทิตย์นี้นะครับเคลียร์2สัปดาห์นะครับก็ได้วาเนซ่า1ใบนะครับใบเลือกนะครับจากร้านค้าโทปาส
มาได้แล้วเขาต้องเปลี่ยนไอเทมใหม่แล้วล่ะนะ
นะครับ ใบละ 500 ปาร์ตได้แน่ๆวาเนซ่า1ตัวนะครับ แต่อาจจะดึงเชงรอนะครับถ้าคุณไม่ได้แบบดึงได้รวดเดียวเลยนะ5ใบแล้วมาทำ50ได้นะครับก็ อาจจะดึงเชงรอไปก่อนนะครับภายใน2อาทิตย์นี้นะครับเผื่อผสมได้เผื่ออะไรได้เปิดได้ฟุกๆนะครับว่าจะได้ดูว่าแลกได้กี่ใบจะได้ประหยัดปาร์ตนะครับอันนี้เป็น guideline เฉยนะ ก็หรืออาจจะรอร้านค้าลดราคาหรือสัก400ปาร์ตอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับแล้วก็พวกใบเลือกเนี่ย
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
ใบเลือกบางอย่างมีอย่างเช็คชื่อ jumping นะครับ ที่เช็คตรงกระดานอันนี้ไม่มีครับ อันนี้ไม่มีนะฮะต้องไปดูกันนะครับบางใบมีบางใบไม่มีแต่ใบเลือกเนี่ยครับรางวัลเช็คชื่อธรรมดา29วัน7วันอะไรว่าไปเนี่ย มีครับ มีเลือกแม่งเลยนะฮะ
Time may change.
เนี่ย
Time may change.
เห็นป่ะนะครับมันแล้วแต่ใบเลือกนะครับใบเลือกเช็คชื่อ28วันมีถ้าใบเลือกเนี่ยฮะ jumping ไม่มีนะครับประมาณนี้นะครับกล่องโคอี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ โคอี้นะครับโคอี้ก็น่าจะมีรวมอยู่ใน ใบเรียกเซเว่นไนท์นะครับ ก็ลองไปวัดดูนะครับ สุดท้ายครับ mission สุดท้ายของคลิปนี้ครับเราจะมาผสมเผื่อฟลุกได้วาเนซ่าหรือช่วงนี้ที่ใช้ทองเยอะๆนะครับก็คือการทำเลเวลตัวละครนะครับให้มันเป็น50เยอะๆนะครับจะได้มีโทปาสไปแลกใบเลือกเซเว่นไนท์นะครับเอามาเลือกวาเนซ่านั่นเองนะครับผสมกันประมาณ50กว่าคู่นะครับมาราธอนกันเลยทีเดียวนะครับมาว่าแล้วก็หวดกันเลยดีกว่าครับ ไปยาวๆครับ50กว่าคู่นะฮะ มา ขอสัก2แสงนะครับ50กว่าคู่
ในความงาม
นะครับถ้าได้วานิซ่าตัวเดียวก็คือคุ้มเลยนะครับขอแค่นั้นนะ
ในความงามของฉันมีปีศาจซ่อนอยู่
ขอไม่ยากนะครับ แต่ถ้าตัวธรรมดาก็ขอสัก 2-3 แสงนะเอามาขายเอาทองนะครับ
อัศวินใหม่เข้าร่วม
งกทองนะช่วงนี้ทองใช้เยอะนะครับ ดองมาหลายวัน ดูว่าจะได้กันไหมนะฮะ
อัศวินใหม่เข้าร่วม
ผสมเปเป้ได้เปเป้บ้าเปล่า ไปยาวๆฮะ ดึงดึง ได้หมิงหมิงมานะฮะแหม น่ารักเชียวเนาะ เปเป้กับโคโค่ฮะ หยึง
รอคอยวัน
อสุรานะครับ เปเป้หน้ายิ้มเยอะๆนี่ดูแล้วกูเริ่มหลงรักเปเป้แล้ว ยิ้มให้กูจังเลย เดี๋ยว มึงออก3ตัวติดเลยปะล่ะแหม มา แสงแสงหน่อยดิพื้นฟ้า ฟ้าเชียวฮะดาบฟ้าฟ้าฟ้าม่วงม่วงด้วย ฟ้าฟ้าม่วงม่วงฟ้าเข้มเวอร์เวอร์ มาอีก คีโอก็มานะฮะ ยืนเหมือนสวยว่างั้นเถอะ ยาวไป เอลลินนะฮะตีลังกาโชว์หวอหนึ่งที มันต้องฟังว่าเป๊ะเลยอีกกี่รอบฮะเนี่ยยังไม่เป๊ะเลยนะไหนบอกว่าเป๊ะเลยนะฮะ เบนมาหลอกหลอนต่อไปกูว่าน็อกมาแน่นอนนะฮะ มาขมอน หรือจะเบนเบิ้ลฮะแม่งเบิ้ลบ่อยวันนี้
มีความงาม
เบลล่าฮะ เบนแล้วก็เบลล่าฮะ ต่อไปอะไรดีฮะ แหม ฮึส How are you? I'm fine thank you and you นะฮะ กูต้อง เห็นหน้ายิ้มยิ้มของเปเป้ แทบจะได้เสียกันแล้วทีเดียว อีกกี่รอบนะรับไปหลงไปนะฮะ มาฮะ เป้ฮะ พี่เป้จัดให้หน่อย อารอนดับม่วงอีกแล้วนะฮะมันออกตัวเดิมๆบ่อยนะ อย่างที่ว่าเวลา3ขึ้น4ดาวอ่ะมันจะสุ่มตัวกว้างกว่า4ขึ้น5ดาวนะครับเพราะว่าหลายๆตัวก็มีแค่4ดาวนะครับพวกสิงสาราสัตว์ต่างๆตามแมปเนี่ย หลายๆตัวมันไม่มี5-6ดาวไงดังนั้นการผสม3ขึ้น4ก็เปอร์เซ็นต์อาจจะต่ำกว่าหน่อยครับแต่ผสมได้ง่ายฮะเพราะมันยัดการ์ดง่าย อย่างกวนอู้นี่มี4 5 6นะครับ แต่อย่างพวกเบสกินอะไรเงี้ยเปเป้อะไรเงี้ยโอกาสได้เปเป้โปโป้อะไรเงี้ย พวกนี้มันจะมีแต่4ดาวนะฮะอย่างฟินิกเนี่ยมันมี5ดาวอันนี้ก็ไม่มีผลเท่าไหร่ ปึ๊บ เราเริ่มมีตัวอื่นนอกจากเปเป้มาแล้วเปเป้โปโป้นะฮะ โอ้ซาร่ามันยอดมากถุย นะฮะ ยังกริบยังกริบ ตลกนะ50คู่50กว่าคู่ด้วย53 54ถ้าไม่มีสักแสงเลยนี่แบบ กูต้องไปทำบุญวัดไหนวะเฮ้ย สักแสงเหอะนะฮะ300,000ทอง600,000ทองไหม ชานเสลอไป เป๊ะเลย โอ้ทำวานิซ่านี่ก็ว่าจะง่ายก็ง่ายนะฮะว่าจะยากก็ยากนะฮะ คืออย่างน้อยคุณไม่ต้องมาสุ่ม rate เกลือไงถ้าเกิดแบบอยากได้แบบชัวร์ๆอะไรเงี้ย คือคุณได้40แน่ๆแต่กิจกรรมใช่ไหมแล้วคุณก็เปิดอีก ต้องแลกอีก5ตัวนะครับถ้าคุณมีใบเลือกรายเดือน1ใบก็เหลือ4ตัวแบบผมอะไรเงี้ยคุณก็ต้องหาอีก4ตัวก็เท่ากับคุณต้องหาอีก 2,000 ปาร์ตนะฮะถ้าซื้อราคาเต็ม500ปาร์ตดังนั้นเนี่ยถ้าอย่างสายไม่รีบทำรอ2อาทิตย์แบบผมเนี่ยก็ รอเลยครับแล้วก็ดูว่าใน2อาทิตย์นั้นคุณขาดกี่ตัวครับ คุณจะได้เผื่อร้านค้าใบ เรียกโทปาร์เนี่ย ร้านค้าแลกโทปาร์เนี่ยมันลดราคานะครับ จาก4ตัว 2,000 เนี่ยคุณอาจจะใช้แค่ประมาณ 1,600 นะครับ400ปาร์นี่ก็เยอะเหมือนกันนะถ้า save ไปเยอะมากนะฮะ แล้วก็พวกแบบ เผื่อคุณได้ระหว่างทางนั้นเนี่ยคุณจะถ้าคุณได้ตัวหนึ่งคุณก็ลดค่าใช้จ่ายไป500ปาร์แล้วต่อให้มันไม่ลดราคานะครับในการแลกนะครับ ก็เรียกว่า ใจเย็นๆดีกว่านะครับผมว่าใจเย็นถ้า ไม่ได้แบบว่าจะไปแข่ง top 50อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำวานิซ่าขนาดนั้นหรือ กิวอลบนๆอาจจะบังคับให้ทำหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ขนาดนั้นเนี่ยรอหน่อยดีกว่าเพราะว่า โทปาสเนี่ยทรัพยากรมันหายากนะครับไม่ใช่ขี้ๆนะฮะโทปาสเนี่ย ขงเบ้งนะฮะกูชวนคุยคนดูคุยตั้งเยอะมึงไม่คิดจะมาสักแสงเลยเหรอ ฮัลโหล อยู่ไหมฮัลโหล อูซ่ง อูซ่งงงในดงตีน ไป เหมียว กูแทบจะจำเสียงอีพวกลูกกระจอกทั้งหลายได้นะฮะ ไปต่อพวก เสี่ยวจริงๆนะฮะเสี่ยวไงก็เสี่ยวไงเสี่ยว นะ เข้าสู่โซนของสัตว์หน้าขนครับ ต้าเฉียว คำหมอนสักแสงดิเฮ้ย ตอนแรกบอก2แสง3แสงนะฮะตอนนี้เอาสักแสงก่อนไหมเย็ดเข้ ไม่คิดจะมาเลยเหรอเอาจริงปะเนี่ย แสงแรกยังไม่เห็นเลยนะฮะ เอาเรื่องไง เหมือนหลอกให้ผสมนะฮะ หลอกให้เคลียร์ช่องเอาเสี่ยวอีกแล้ว มาแน่จริงมึงมาเวเนซ่า2ตัวติดสิ เบิ้ลขนาดนี้ก็เลด แฟนไม่เอานะแฟนเอามานี่50แล้วจำใจขายทิ้งนี่ ทำใจไม่ได้นะเฮ้ย อาริสก็เต็มแล้วนะฮะ สรุปมันเต็มเกือบทุกตัวแล้วว่ะ ก็คือเป็นแสงอื่นก็เหมือนได้ทองฮะ ตอนนี้ ขาดน่าจะเป็นลิปโป้เพราะว่าขายเอาทองหมดลิปโป้ตอนนี้46อลิเซีย46จริงๆมันทำได้แล้วแหละแต่ว่าขายทำ6ดาวขายเอาทองไปก่อนแล้วนะ อลิเซียลิปโป้ แล้วก็เมลคี
อัศวินใหม่เข้าร่วม
อะไรพวกนี้ แล้วก็ เอมิเลียนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ ลิงก็ขาดตัวหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวได้จากจิ๊กซอว์ก็ครบนะครับ
อัศวินใหม่เข้าร่วมแล้ว
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องการทองนะครับ ชีวิตต้องการทอง สักแสงครับเพื่อน ก็ร้อง
อัศวินใหม่เข้าร่วมแล้ว
นะฮะยังไงฮะเนี่ย เลทแสงมันต่ำขนาดนี้เลยเหรอผสมเดี๋ยวนี้ หรือกูซวย
มีใคร
น่าจะซวยมากกว่านะฮะ คารินเอาสคาที่เลยตอนนี้ อุ้ย3ขึ้น4จะหมดแล้วฮะเดี๋ยวไปต่อ4ขึ้น5นะฮะน่าจะหวังได้มากกว่านี้หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง <laughs> ดูมีความหวังไหมหน่อยหนึ่งนะครับอีก4คู่เท่านั้นฮะ4คู่ สำหรับ3ขึ้น4ฮะ ไปหลง again What the fuck มาครับเหมียวเหมียวบ้างดิ เหมียวเหมียวช่วยหน่อย แมวลูกพ่อเอาคีโอไปแดกฮะ โธ่ แมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดวานิซ่า เอเรียวนะฮะ ผิดแม่งอยู่ไหนวะ3ขึ้น4คู่สุดท้าย อ๋ออยู่นี่นะครับ เวลมันยังไม่เต็มนั่นเอง มาเลย คู่นี้แหละเสียวได้แน่นอน S ก็เอานะ S 46นะฮะขายทิ้งไม่หมดนะฮะก่อนหน้านี้ ปาบมา4ขึ้น5ครับของจริงลูกผู้ชายตัวจริง เราจะตัดพวกสิงสาราสัตว์ไปได้เยอะมากฮะ ก็ได้ลุกแทนนะฮะมึงเอาไว้เฝ้าปราสาทหรือไง
จงอย่ามาวุ่นวายแถวนี้
เอาวะ อย่ามาวุ่นวายแถวนี้เขาเตือนเราแล้วอะ เนี่ยเบล เอ๊
ฝีมือฉันเป็นไงล่ะ
ไหนดูฝีมือแกสิฝีมือฉันเหรอ ฝีมือฉันน่ะเด็ดกว่าแกอีกเค็มกว่าแกเยอะ น่ะไอพีดำแล้วเขาลืมเอาเวกพีดำเหรอ
อย่าลังเลสิ เจ้าเด็กน้อย
อ้าวมา5ขึ้น6ก็ได้มากดโดนอะไรผสมแม่งกันนะ สักแสงก่อนได้ปะ
หลับให้สบายเถอะ
เอสปาด้านะฮะผสม5ขึ้น6เนี่ยหวังได้นะหวังให้มันเป็นตัว6ดาวที่เวลยังไม่50ครับผมจะเอาไปทำโทปานั่นเอง นะครับ นั่นคือจุดประสงค์หลักในการทำขึ้น6ดาวนะฮะ Come on come on โอ้เบเบ ธาตุแม่งเหลือเนี่ยเอามาทำแม่งเลย4ดาวหมดนะฮะดองไว้นานจัดคือถ้าไม่ดองผสมไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ยังมี4ดาวให้ยัดเรื่อยๆอยู่หรอก นะครับ แต่พอเป็น พอเราดองเงี้ยเนี่ย การ์ด4ดาวบางทีเราจะขาดนะฮะเราจะไม่มีให้ยัดนั่นเองนะครับ
หมุนหมุนยูฮู
ยูฮู ผสมกับแสงสว่างมันจะได้มีแสงสว่างนะฮะ จีนอีกแล้ว มึงมีอยู่ถึง10ตัวไหมเนี่ยถามจริงผสมเนี่ย โซอีผสมกับธาตุแสงออกมาเป็น ฮึส และคูณ และคูณ
ไปคว้าชัยชนะกันเถอะ
มาฮะ4ขึ้น5คู่สุดท้าย แม่งไม่ได้ดีขึ้นเลยแม่งไม่ได้ดีขึ้นเลยบอกตรง
ฝีมือฉันเป็นไง
นี่อ่ะฝีมือฉันไงล่ะโอ้ยจะหมดแล้วพี่น้อง
ฝีมือฉันเป็นไงล่ะ
3คู่สุดท้าย เอสปาด้าอีกแล้วแม่งออกแต่ตัวซ้ำๆวะ ยังไงวะเนี่ย มาครับ2คู่สุดท้ายแล้วเอาจริงกูจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอกูดองไว้ทำไมเนี่ย ผสมของเบ้งในของเบ้ง นะฮะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางทีการดองก็ไม่ดีเสมอไป นะครับ ว่าแล้วก็ลาก่อยฮะ ไม่ออกสักแสงนะครับ50กว่าคู่นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ทำใจได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคิดเห็นยังไงวันนี้ซ่าคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับอยากรู้ความคิดเห็นทุกคนเลยใครลองใช้งานแล้วเป็นไงบ้างประทับใจหรือเปล่าหรือว่าไม่ต่างจากเดิมมากนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ